โอเปร่าค่ะ พี่ๆเขาบอกว่าหนูยิ้มยากจริงหรือเปล่า ไหนทำให้ดูดิ <laughs> ยิ้มยากจริงไหมคะ ยิ้มยากจริงไหมไหนดูสิ ยิ้มยากไหมเรา มาวันนี้จะมาทำอะไรคะโอเปร่า วันนี้โอเปร่าจะมาช่วยคุณแม่ขายของนะคะเซ็ตคุณแม่นะคะที่ขายดีที่สุดแล้วตอนนี้ ใครที่ท้องอยู่นะคะ หรือว่าท้องแล้ว หรือว่าคลอดลูกแล้วมีปัญหารอยแตกลาย รอยแผลเป็นต่างๆ รักแร้ดำข้อศอกด้านตาตุ่มด้าน คู่นี้จบทุกปัญหาผิวของคุณแม่เลยนะคะ คนท้องใช้ได้ ไม่ท้องก็ใช้ได้ ขอแค่คุณอยากที่จะผิวขาวกระจ่างใส ผิวเนียนกระจ่างใส ไร้รอยแตกลายและรอยแผลเป็นคู่นี้คือดีมากๆนะคะ คุณแม่ ลูกสองแล้วนะคะ นี่คือโชว์ให้ดูจะโชว์ยังไงดี นี่นะคะ ท้องไม่มีแตกไม่มีลายเลยนะคะ แม้แต่นิดเดียว จะปลดตรงนี้ก็กระไรอยู่ฮึบ อึบอึบนี่นะคะ นี่โชว์ให้ดูโอ้โชว์ให้ดูไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วก็คือไม่มีแตกไม่มีลายเลยนะคะ จากคุณแม่ลูกสองคุณอีฟคุณแม่ลูกสามก็ไม่มีแตก และรีวิวเราก็มีเยอะมากใครที่แตกลายแล้วใช้คู่นี้ก็หายแตกลายหรือว่าใครที่มีแผลเป็นใช้คู่นี้ก็หายเป็นแผลเป็นด้วยเช่นเดียวกัน ใครสนใจนะคะ ก็ไปหาสั่งซื้อได้เลยนะคะอีฟออยกับบูสเตอร์อีฟ2 item นะคะทีเด็ดเลยนะคะ ที่คุณแม่ต้องมี หรือคนที่มีปัญหารอยแตกลายรอยแผลเป็นรักแร้ดำต้องใช้ค่ะ